คุณผู้ชมคะไปกันที่เรื่องราวคู่จิ้นสุดฮอตในวงการบันเทิงไทยบ้านเราตอนนี้นะคะ อย่างคู่ของสาวหลิงหลิงแล้วก็สาวออมค่ะ เรียกได้ว่าตอนนี้นะคะ FC แฟนคลับค่ะต่างเชียร์คู่ของสาวหลิงหลิงแล้วก็สาวออมกันอย่างเยอะแยะมากมาย เพราะว่านะคะทั้งสองคนเนี่ยคือเล่นละครเล่นซีรีส์ด้วยกัน ซึ่งก็คือเรื่องใจซ่อนรักนะคะ ซึ่งบอกเลยค่ะว่าโอ้โหเคมีเคใจของคู่นี้ภายในละครเนี่ยบอกเลยนะคะว่าเข้ากันเป็นอย่างมาก ซึ่งหลังจากนะคะละครจบไปแล้วซีรีส์จบไปแล้วเนี่ยในเรื่องของความจิ้นนะคะ แฟนๆก็ยังจิ้นนอกจออีกด้วยนะขณะนี้นะคะ เพราะทุกๆครั้งเองค่ะช่วงนี้ไม่ว่าพวกเธอทั้งสองคนจะควงคู่กันนะคะ ไปออกงานอีเวนต์ไหน หรือว่าออกรายการไหนเนี่ยแฟนๆเองนะคะ ต่างไปเชียร์กันอย่างเยอะแยะมากมายคุณผู้ชม นอกเหนือจากนี้นะคะ ช่วงนี้เองเนี่ยยังมีโมเมนต์ความน่ารักน่ารักนะคะ ออกมาให้แฟนๆได้ดูกันอยู่บ่อยครั้งเอามากๆอีกด้วย อย่างล่าสุดนี้เลยคุณผู้ชมสองสาวนะคะ ก็ได้ควงคู่กันค่ะออกมาตอบคำถามนะคะ พร้อมกับมีการมอบเพลงให้กันและกันอีกด้วย ซึ่งคำถามเนี่ยคุณผู้ชมก็คือนะคะถามว่าคิดว่าคู่เราเนี่ยซ่อนอะไรเก่งที่สุด ด้านของสาวหลิงหลิงนะคะ ก็เลยบอกว่าออมเนี่ยซ่อนเงินเก่งแน่ๆทำเอาออมนะคะ ถึงกับไปไม่เป็นกันเลยทีเดียวค่ะ แต่ใดๆนะคะหลิงหลิงเนี่ยก็พูดใหม่ค่ะ บอกว่าไม่ใช่ซ่อนอ c เซสซอรี่ละกันนะคะ ส่วนสาวออมก็ตอบค่ะว่าหลิงหลิงเนี่ยซ่อนความรู้สึก พี่หลิงหลิงเหมือนเดิมทุกวัน แต่ออมเชื่อว่าพี่หลิงหลิงซ่อนความรู้สึกเก่งนะคะโอ้โหคุณผู้ชมคะต้องบอกเลยว่ารู้ใจกันเป็นอย่างมากเลยนะคะ คู่นี้เนี่ยส่วนคำถามต่อไปนะคะ ก็คือถามว่าเป้าหมายในอนาคตของทั้งคู่คุณผู้ชม ด้านของสาวหลิงหลิงก็เลยบอกนะคะว่าเป้าหมายใหญ่สำหรับหนูคือซื้อบ้านค่ะ ส่วนทางด้านของสาวออมนะคะ เธอก็รีบเอามือของเธอเนี่ยมาแปะมือของสาวหลิงหลิงในทันทีว่าเหมือนกันเลยคุณผู้ชม ซึ่งงานนี้นะคะ สาวหลิงหลิงก็เลยได้มีการแซวออม บอกว่าเธอจะสร้างครอบครัวแล้วหรอ ออมเลยรีบตอบกลับมานะคะ บอกว่าไม่ใช่ยังไม่สร้างครอบครัวนั่นเอง หลังจากนะคะโมเมนต์ดังกล่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้ว แฟนๆเองค่ะต่างก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะแซวกันอย่างเยอะแยะมากมาย ซึ่งแฟนคลับเนี่ยก็แซวแหละคุณผู้ชม บอกว่าแกก็ซื้อบ้านอยู่ด้วยกันเลยจบๆ ซึ่งงานนี้นะคะก็มีแฟนคลับรายอื่นๆ เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับกันอีกเยอะแยะมากมาย ทั้งบอกนะคะว่าซื้อด้วยกันอยู่ด้วยกันจะได้ไม่เหงา เราจะยุเขาขึ้นไหมล่ะตัวสร้างครอบครัวด้วยเลย เห็นด้วยค่ะซื้ออยู่ด้วยกันเลยก็ได้นี่ อีกหลังน้องออมเอาไว้เก็บตุ๊กตาครับ โอ้โห คุณผู้ชมค่ะงานนี้บอกเลยนะคะว่าสำหรับช็อตการซื้อบ้านของสาวหลิงหลิงแล้วก็สาวออมเนี่ยทำเอาแฟนๆนะคะ อดแซวไม่ได้ต้องเข้ามาคอมเมนต์แซวในทันทีเลย เกี่ยวกับเรื่องของการซื้อบ้านเนี่ยค่ะ